แกงปลาสามปีค่ะ ปีก็มาแต่คนละหม้อง <laughs> ปลาค่อ
นี่ป่าเด้อ ได้ปลาขอสามตัวลูกสาวไปตลาดเมื่อเช้านี่
นี่ครับปลาค่อแม่ไข่อย่างดีเด้อครับผม แต่ว่าดำบ่เข้าใจว่าการที่ตักฟองออกนี่มันช่วยจั่งใดครับแม่ทราย
แกงปลีคันได้ซดน้ำนวลนวลมัน มันมีความสุขอะตำ
หอมห่วยๆครับผม
แกงหัวปลีใส่ปลาบ่มีดำเด้อจ้าพี่น้องนี่ค่ะ นี่ อืม ซดเป็นซดแล้วพอ
มาเด้อครับผม
มากินแกงป่าเสื้อสามปีกล้วยสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ
ไปเลยพอ
พ่อน้อยกำลังทำความสะอาดเขียงครับและเอ็ดโคป่าครับมื้อนี้ว่าละแกงป่าครับ แกงป่าเสื้อสามปีครับพี่น้อง เอามาครับพี่น้อง
แกงปลาสามปลี
นี่เด้ครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า แกงปลาสามปีค่ะ ปีก็มาแต่คนละหม้อง
นี่ป่าเด้อพี่น้องทางนี้
<laughs> ปลาค่อ
ได้ปลาขอสามตัวลูกสาวไปตลาดเมื่อเช้านี่ปลาคอได้ยังโอนเอาก็ดอสนอจักเพิ่นได้มาแต่หนองเลยหน้าเลยเลยยังโอนเอาก็ดอปลาถือเบ็ดเพิ่นบอกคือปลาเลี้ยงเพิ่นก็ไม่จักดอกครับพี่น้องคั่นนะโอนโอนมีแต่ตัวโอนโอน
ซ้ายนี่ล่ะไปใส่เบ็ด เบ็ดซ้ายนี่ล่ะพ่อ
ปลาค่อเลี้ยงได้อยู่บ่ครับ
แล้ว เลี้ยงได้ได้ลูก
อืม
หรือว่าพ่อมันเสมอเดี๋ยวคือปลาเลี้ยงแท้สนอคือมันรักถือเบ็ดก็มีแน่หรือว่ามีเดี๋ยวเอ็ดโคก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้แกงแซ่บๆมื้อเที่ยงนี่แหละครับกำลังจะเที่ยงพอดี
สิเตรียมน้ำสำหรับไปฝานหัวปลีใส่จ้าพี่น้อง
เตรียมบักนาวบ่ครับ
เราต้องใส่แนวส้มส้มลงไปมันสิดำ ใส่บักนาวจ้ะ
คือเลือกหม้องเฮ็ดอยู่หม้องธรรมชาติอะครับ
เรากินผลิตภัณฑ์จากกล้วยเราก็ต้องทำอยู่ต้นกล้วย
อืม
คนสิได้รู้ว่าเราเฮ็ดเมนูจากกล้วย
กล้วยนางนีออน
ตีเสือหน้า
แต่ว่าปลีกล้วยของกล้วยหอมหรือว่ากล้วยไข่อะ กินบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง
ผมรู้
หมายถึงมันขมมาก
อันนี้ได้ปลีกล้วยมานำผู้ใดนี่ครับทราย
อ่า นี่กล้วยของเราต้นนี้นี่จ้ะ เหลือเครือมันอยู่นั่น กับสองปีนั่นของคุณยายทวดเอามาส่งเมื่อคืน
อืม
เพิ่นมาหามะลิน้อย มะลิน้อยบ่ค่อยสบายช่วงนี้
อันนี้เราก็สิปอกปลีออกเนาะครับ
เราสิเอาอันที่มันแก่แก่ออกจ้ะ ก็เหลือเอาแต่อันอ่อนอ่อนขาวขาวไปแกงมันจั่งยำง่ายตั่วจ้ะ พี่น้องสิสับแบบใดก็ได้เด้อจ้า ห่าลางคนก็สิฝานฝานหั่นหั่น แต่ทรายนี่สิสับ มักสับเป็นเส้น มีดนี่ก็เอาบักนาวหุก่อนเด้อจ้ะ
เนาะอีหลีบ่ครับ
จ้ะ มันจั่งบ่ติด
เป็นเทคนิคเนาะ
ที่จริงทรายบ่ค่อยใส่ถุงมือดอกจ้ะ แต่ว่าทรายเลี้ยงน้องมะลิ บัดมันเป็นยางมันสิไปถูกลูก บำรุงน้ำนมค่ะ แต่ว่าน้องมะลิหย่านมแล้วล่ะ <chuckles>
ฟังทางนี้พ่อน้อยก็คั่วปลาครับผม
สู้กันโลดพ่อเรา
<laughs>
สองเชฟผู้แก่กล้า
ซอเก็ตพี่น้องซอเก็ต
อันนี้ไข่ปลาบ่นี่ครับพ่อ
ไข่มันพี่น้องปลาเคาะแม่ไข่ยางคักแต่ว่าเป็นปลาเลี้ยงครับพี่น้องนี่สังเกตง่ายเบิ่งมันพลด นี่มันมันธรรมชาติเด้ แล้วก็ดึงออทิมประมาณครึ่งนึงมันมันมันหลายเกินครับมันละ รสชาติมันละมีคงที่ประเริ่มมามาคันมันหลายๆกับ มันเลี้ยนโพดไหมพี่น้องมันละมีค่อยแสบไปเลยเลยดึงออนำ นะโอ้มันมันปลานิลซีพี
อันนี้ปลาคอซีพี
<laughs> เพิ่นเลี้ยงอยู่สิเลยพุ่นนี่
สิทำการแกงแล้วเด้อจ้ะ แต่ไข่หลายๆจ้ะจั่งบ่คาว
ไปคิดบ่ คิดเนาะ
อี ลูกแม่ตู้เด้ดัง
อืม
ใจเลือด
คนดัง
คันทรายนี่บ่ได้เรื่อง ตำพริกจ้า พริกอีแม่วางสากซื่อซื่อก็แตก เป็นสีเผ็ดเผ็ดจ๊าบจ๊าบจ้ะ เวลาเราแกงอิหยังใส่ปลีกล้วยเราต้องเฮ็ดแบบรสจัดจ้านจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าปลีกล้วยมันฝาด ฝาดเป็นตาจัดจ้านคักจ้ะ บักพริกอ่างลาง พี่น้องเห็นบ่นี่ค่ะ ผู้รู้พี่ลี่อยู่
แม่นหยังครับ
เอามาเบิ่งใกล้ๆ ต้มต้มหยุดฮอดหม้องนี้เด้อ เห็ดพี่น้องเห็ดเห็ด นี่ขูดขาเห็ดแล้วเอามาหาเทหม้องนี้พี่น้องเนี่ยเนี่ย
อืมแม่กำลังเกิดไหมครับไส้
เนี่ย ดินกำลังแห้งตุลุปติปิโอ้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 
เห็ดปวกตาบใหญ่ครับผม
มื้อเช้ามานั่งเฝ้าอยู่ผู้เดียวควักอีพ่อ
แม่นแท้บ่ลูก
จักแล้วพ่อกินได้บ่ล่ะ
แม่นอยู่ตรงนั้น
สิบ่แม่นอยู่บ่
อืมมาเกิดอยู่เรือนคนก็เป็นเนาะ
อือ
ที่ที่แรกๆก็ย่านมีแม่นเมื่อวานนี่มันเกิดสองดอกบอกนี่ดิ
อืม
ใครอยู่มันบ่เกิดใส่หม้อ
เพราะ เพราะก็เลย <laughs> หักทิมยามันมีแม่นเมื่อนี้ขึ้นบักหลายนึงนี่เด้พี่น้องอันอันนี้ซุ่มเมื่อวานนี่นี่ เห็นขามันเป็นแหงๆ
โอ้นั่นล่ะใช่แล้วว่ามันแม่นบ่ซั้นน่ะพ่อ
มันแม่นอยู่นะลูกมันก็เหนียวอยู่หั่นนะ
ดมเบิ่งดูมันกลิ่นเห็ดปวกบ่
โอ้ปัดใบมากูดมาได้แต่กินมากูดตอนนี้ เด้เบิ่งขามันมันจำขี้ดินก็แม่นอยู่ได้เนาะพี่น้องหั่นน่ะ
เห็ดปวกตาบ
คันแม่ตู่เห็นแม่ตู่คอมเมนต์ด้วยนั่น
มา ก็เลยก็ถ้าเอาไปแกงโลดเพราะเราเป็นคนซิมก่อน
อย่ากินเด้อ
<laughs> ซิมแล้วก็
กวนขี้ดินท่า
นั่ง ง่อย นั่งดินสักสามสิบนาทีขั้นมีมีเบอร์ก็แสดงว่ากินได้
นะครับใช่ครับ
โอ้มันหลายดอกได้นอดินเตะพยุพยะ
แม่นพ่อ ก็เลยสิท่าหมู่มันซะก่อน
รอมันใหญ่กว่านี้จังหน่อยก่อน
มันได้กินหลาย เอาผักอีตู่ซั้นดอกจ้าพี่น้อง อั่น เลยมาพ้อเห็ด เบิ่งแหน่อุดมสมบูรณ์ปานใดเห็ดก็มาเกิดอยู่ข้างเตาไฟ
<laughs> รอบหน้าไปเกิดอยู่ในหม้อโลดเด้อว่าติ
<laughs> สิตำแจ่วใส่ <laughs> นี่ค่ะ ไป
โอ้ยอดผักบวบคือออกดอกออกออกยอดงามแท้เนาะเป็นตาแกงแซ่บครับผม
เสียใจหมดเลย
นี่ครับ นี่สมจิตเป็นผู้มาปลูกไว้ครับผม
อีแม่
เอาบ่
แม่น
แม่ปางเป็นผู้มาปลูกไว้ครับ ไอ้แม่ทรายครับ อันนี้กะเพราหมู่นี่มันเป็นกะเพราอั่นใส่ต้มปลาต้มหยังได้บ่นี่ครับ
บ่จ้ะ อันนี้มันจะเป็นกะเพราที่นวลอ่อน อ่อนก็สีเขียวอ่อนก็อันพันธุ์ที่ว่าเราใส่ต้มเด้จ้ะ หมายถึงไผบ่มักฉุนเกินไปตัวนี้ตอบโจทย์
อืม อืม
แต่เบิ่งผลงานผักกะแยงใส่ ว้าวเป็นตาเผ็ดแท้ น้ำเดือดแล้วจ้าพี่น้องใส่ปลากันเด้อ
อุ้ยอุ้ยบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
โอ้ย
ไปล้างเอาลูก
ล้างได้ครับล้างได้ครับ
มันบ่
ตกลงสิเลย
มันมีไข่บ่พอคันบ่มีไข่บ่เอาก็ได้
โอ้มัน ใส่กันสิเนาะ
นี่ครับปลาคอแม่ไข่อย่างดีเด้อครับผม
ใส่ลงไปเราก็ต้องคนนะจ๊ะ
เราสามารถยูๆมันลงได้บ่ครับ
ได้จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ปรุงรสก่อน ปรุงรสด้วยจ้ะพี่น้อง เกลือค่ะ อ้าเป็นตะเผ็ดแท้พอ
เดี๋ยวพ่อมันไปตักเอาเจียมให้ยา
ผงชูรสจ้ะ
จำก่อนเด้อ
จ้ะ
เจียม
น้ำปลานิดหน่อย ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพ่อน้อยซอยเดิม สนใจสั่งได้ค่ะ ใส่หยังก็แซ่บยกเว้นคอเลสเตอรอล
<laughs> ใส่บ่เป็นเนาะ
อ๋อ จำเพราะว่าเว้าเป็นนี่อาจสิแบบบ่เป็นคำชมเด้อ
เอาติ ใส่เป็นคนสั่งเว้าสั่งจาเนาะ
แบบปากเป็นจั่งซี้นะ
<laughs> อันนี้ใส่สิปิดฝาหม้อบ่นี่ครับ
บ่ปิดก็ได้จ้ะ
อืม ช่วงนี้ก็ได้ใส่เสียเท่แท้วะ
เพจช้างน้อยวินเทจนะคะ ไปสั่งได้ มีเสือลายแบบ Limited Edition
ใส่เราถึงเราจะอายุหลายเราก็จะเป็นแบบว่ามีความ
สมองปัญญาอ่อน
เป็นเด็กน้อยอยู่ครับใส่เสื้อนี่ผ้าดำใส่เสื้อชินจังเอย ใส่เสื้อมารุโกะเอยครับผม
อันนี้ก็เสือทรายเลยนี่จ้ะ
สวัสดีครับ นี่ครับ
เฮาเลี้ยงลูกน้อยไงตามเฮาก็เลยต้องแบบให้ลูกสดใส
ชินจังจอมแก่น อ๋อได้ครับผม
ค่ะ ตำเฮ็ดอิหยังจ้ะ
ก็ อันนี้ได้รับคำมอบหมายจาก
ตั้มสวัสดีไปมื้อนี้
สวัสดีแล้วครับ
ตอนใด
เอ้าตอนว่าหันเลยครับ
บ่
แม่นครับแต่สวัสดีอีกรอบหนึ่งก็ได้เดะ
บ่เป็นหยังค่ะตั้มเฮ็ดหยังอยู่
ครับ ตักฟองออกไหมครับ แต่ว่าแต่บ่เข้าใจว่าการที่ตักฟองออกนี่มันช่วยจั่งใดครับแม่ทราย
อ่าบางทีเอ่อเขาเรียกให้น้ำซุปมันใสแล้วก็จะดันช่วยลดความคาวความอะไรอย่างเงี้ยแหมตั้ม
ความนัวความแซ่บมันก็สิบ่หายไปนำบ่ครับ
ก็ไม่นะคะเพราะใจก็เฮ็ดให้ตั้มกินมาตลอดตั้มแซ่บว่าซั้น
แม่นบ่ครับ
หือมีอะไรจะพูดอีกไหม
ไม่มีครับผม
ปลาใกล้สิสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องใส่หัวปลีลงไปมื้อนี้ทรายสิใส่น้ำบักนาวเด้อจ้าพี่น้องทรายบ่มีบักขามเปียก
อ๋อมีอยู่เดะล่ะครับทราย
มีอยู่แต่มันดำแม่ตำ
เนี่ยมันก็มีอยู่
เออนั่นล่ะ
อืม
บ่มีบักขามเปียกที่มันสีงามเออ
ก็บ่เป็นหยังครับ
บ่น้ำมันแกงปีหั้นได้ซดน้ำซดน้ำนวลนวลมันมันมีความสุขอะตั้ม
แม่นบ่ครับ
ตั้มต้องเข้าใจ
สำหรับตำนี่ส้มบักขามนี่คือว่าคักที่สุดแล้วครับ
มะขามก็บ่ค่อยส้มแล้วล่ะบักขามแม่เฒ่าเจ้านะ
อื้อหือ
มะขามเปรี้ยวอมหวาน
แม่เฒ่าเจ้าทางใดอ๋อแม่ปาง
เอ้าผู้ใดฉันเป็นแม่เฒ่าเจ้า
<laughs> คิดคิดบ่ทันครับ
เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนนะคะ
น้ำใสดีนะน้องทราย
เห็นว่านี่มันจะบ่ดำแล้วนะเพราะตำคันตำใส่บักขามอีแม่นะ เป็นปลาหมอคางดำเลย
<laughs> อุ๊ยไข่ปลาคอตัวนี้ครับ
ไหน
อ๋อบ่แม่น
ไปรอก่อน
อ๋ออีกอีกโดนอยู่บ่ครับ ปีนี้ครับ
บ่โดนจ้ะ
อ๋อ
เป็นปี
สามปีครับผม <laughs> ทางนี้กำลังโดบกาแฟครับผม
เว้าเรื่องอันคันละกำจัดปลาหมอคางดำซั่นดอกพี่น้องก็เอา
อ๋อเฮ็ดจั่งใดครับ
สกอตไบรท์กับซันไลต์รับรองส่งกาแฟพี่น้องเอ้ยเอาไปเถอะไอ้สร้างเพิ่นก่อน
ว้าวล้ำ
ปลาหมอคางดำเอาสกอตไบรท์ครับสไลด์เลยครับ
แม่นลูก
ขัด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 เลย
ไม่แต่ก้นหม้อเฮาดำๆก็ออกแล้วอยู่อยู่บ่วะ
นี่ครับ ผู้ใดอั่นมาเป็นช่างเฮ็ดเรือนเฮ็ดบ้านให้พ่อน้อยนี่
นี่เหรอบ่
ก็มื้อนั้นเด้เขารุ่นน้องเรา
มีบริการเสริมมี
ตัวนั้นบ่
กาแฟเสิร์ฟครับผม
เสิร์ฟกาแฟนำพี่น้อง
เพราะว่ามันมันมีคือปลานิล
เพราะว่าเพิ่นมาเอ็ดเวให้เฮาได้
แล้วเราสิไปเอามาได้จั่งใดอะ
เฮาก็ต้อง
มันอยู่กรุงเทพนะ
ได้เพนเลยก็หาสู้อยู่สู้กินตามมีตามเกิดล่ะครับพี่น้องกินกาแฟกาแฟกินข้าวกินปลาไป
ตามมีตามเกิดก่อยเมื่อวันเว้นวันคนกินก่อยมาพอคนกินก่อยแล้ว
เฮาก็ เฮาก็เอ็ดเนื้อแดดเดียวเด้มันก็
ไปนำกันลองทรงเลยมักก่อย
สามมื้อเอามาเอ็ดครั้งนึงมันก็พอดีคันเห็นแล้วมันก็ขึ้นเยอะมันอดมีได้ก็กินไปซานละเนาะพี่น้องมื้อเลยได้ก็กินมื้อเลยไม่ได้ก็กินปูกินปลาไป
คันผู้ใด
โอ้แซ่บคือเก่า
สิมารับจ้างพ่อน้อยนี่โว้ยบ่ต้องห่วงครับผม
บ่ต้อง
ก้อยงัวนี่มื้อเว้นมื้อครับผม
อาหารการกิน
มีกาแฟให้นำพร้อมครับนี่ครับ
ดูแลเพิ่นได้เนาะเพิ่นมาเอ็ดเวียกเอ็ดงานเด้อเฮา
คนมาเฮ็ดเรือนเนาะคนบ่มาเฮ็ดไผสิเฮ็ดเป็นเฮ็ดเรือน
แม่น คือพอยามบุญยามงานแห่งอันแต่ทางเธอได้ยูล้อมือส่งเวเพิ่นก็มีได้เอ็ดเธอก็ยังเลี้ยงจนเมาแอน
พออย่าไปโดนเด้อ
อันนี้เพิ่นมาเอ็ดเวคือคักๆได้พี่น้องเอ้ยต้องเลี้ยงเพิ่นบัดนี้เราไปเอากาแฟคือไอ้สร้าง
พออย่าไปโดนเด้อสิสุกแล้ว
มีเหินบ่ลูก
ป๊าด ท่านผู้ชมครับผม เป็นตาแซ่บบักคักเลยครับ หอมห่วยๆครับผม หอมปลีครับผม หอมปลีหอมปลาครับผม พู้นน่ะครับ
สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่อ้ายตั้มนี่ แกงปลีมันต้องน้ำสีแบบนี้ แต่เก่าเราแกงมันละออกดำแหม
แม่นบ่ลูก
นี่พอเราต้องซดเป็นสีจั่งซี้อืม
โอ้
เอาอีตู่ลงไป สิบีบบักนาวเอา
ไอ้ตู้ที่น้ำฮ้อนของห้วย
ที่จริงก็เพิ่นว่าดับไฟ อั่น เอาออกจากไฟแล้วจั่งบีบบักนาวมันจั่งบ่ขม แต่ว่าอันนี้ทรายก็โอเคได้อยู่จ้ะ <laughs> เดี๋ยวสิชิมเบิ่งก่อน ถ้ามันบ่ทันได้กร่อยร่อยปานใดก็จั่งสิใส่เพิ่ม เดี๋ยวให้ตั้มเป็นผู้ชิมจ้ะ โอ๊ะ
ใส่เพิ่มก่อนครับบักนาวครับ
เบิ่งบักนาวพ่อน้อยซอยเดิมขนาดบีบแต่แกนเด้อนี่จ้ะ อ่ะพอปรุงได้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่หัวปลา แกงหัวปลีใส่ปลาบ่มีดำเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ นี่
มันเพราะเรามีค่อยผ่าในขั้นผ่ามันกินยากลูกปลาแม่นมันนุ่ม อันนี้เราแกะออกโอ้ได้เป็นยังกิน
มาก
มั้ง โอ้หลังเงินใหม่เขาพอทำให้
กำลังเว้าเรื่อง อั่น โต๊ะ อ้ายตั้มว่าท้วงว่าโต๊ะคือใสขึ้นซั้นดอกจ้าพี่น้อง พี่น้องมีอิหยังที่มันเป็นไม้เรือนไม้หรืออิหยังจั่งซี้ เอาใบตองแห้งมาถูเด้อจ้ะ งาม เหลือบ
เห็นจั่งซี้แล้วคิดฮอดสมัยตอนน้อยน้อยเลยครับ แม่ตู้เอาใบตองมาถูมือลอยลอยเลย
ตอนนี้พวมเป็นบ่าวบ่
ว่ามันมาเป็นบ่าวแล้ว <laughs> เฒ่าแล้วบ่ หัวงอกแล้วครับ
<laughs> โอ๊ย เว้าเป็นตาหลุโตนแท้
ใช้สมองหลาย
สมองนำลูกนำเมีย
นอกจากหัวงอกแล้ว <laughs> ผมก็ร่วงนำพร้อมครับผม
ผู้ใดมีคลินิกปลูกผมแนะนำบอกมาเลยจ้ะ เป็นทั่วทีปนี่แหละจ้ะ ไข่มันอยู่พี้ อืม สดเป็นสดละพอ
มาเด้อครับผม มากินแกงปลาข่อใส่สามปลีครับผม นี่ครับ
ปลาค่อสามปี
น้ำใสๆนัวๆขุ่นๆครับผม
น้ำใสๆนัวๆขุ่นๆ
อ๋อ
ติดเขา
เสิร์นแซ่บเพราะชิมเบิ่งดู
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมมากิน
มาด้วย
แกงป่าเสื้อสามปีโกย
แกงปลาสามปี
ปีโกยสามปีเอารถพี่น้องเลย
สามปอสวัสดีครับพ่อ
เสื้อลง ฮะ โอ้นี่พี่น้องเราได้เอามองนี้แล้วเป็นตะคักแท้ ป่าแม่ไข่อย่างคักเลยพี่น้องเลย เด้อพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมาแซ่บๆน้ำเดียวทุกคนทุกท่านครับ
อ๋อ กินไข่บ่
แม่นลูก
บ่แหย่บ่เนาะ
ก็ลองมึงสักกันทอดแง่ไม่แง่เดี๋ยวเลิกกันออก
กินอยู่เด้อหัวปลาค่อน่ะมันบ่ได้น่าแหลม
<laughs>
อืมหอมมัน
เป็นไงคะ
แซ่บลูก
นัว
แจ่วแมงดาด้วยพี่น้อง
เสี่ยวแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมสั่งได้นะคะ
อืม แซ่บ เอาเดี๋ยวยังครับ
ใช่บ่กินไข่ดอก กินแก้มหนึ่งแก้ม
มันมันดีแต่ได้ลูกไข่มัน
มันแก้มจ่อย <laughs> อีพ่อว่าปลามันสมบูรณ์หัวมันสวย
แม่นอีหลีเด้
แทนที่สมบูรณ์แก้มสิใหญ่
คันปลาจ่อยโหโตคันปลาสมบูรณ์นะโหน้อย
โอ้ อืม
เป็นเสลอแซ่บบ่ คำเขาต้องมาแห้ง
อืม แซ่บนัว ใส่เส้นปีนำนั่นล่ะ
เด้พี่น้อง ใส่ปลา เสือกับปีโกยนำ
แซ่บแท้
ว้ายมันได้กลางปลานำบ่ลูกมันคือเป็นแข็งๆบ่
บ่บ่
กาบกาบเนาะมันเนาะ
กากตะไคร้หรือเปล่าเบิ่งดีๆเด้อ
ยังฮ้อนพี่น้องเลย
มามาย่าเนียดมาสดร้อนๆ
เปล่า เปล่าไป คุณ ไม่ได้ ไม่สั่งเนี่ยคุณ
อืม
สุดยอด
คือกราบตะไคร้
ติดปาก น่ะใจบอกแล้วว่าให้เบิ่งดีๆ
โอ้แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
มีแต่ว่าหัวปีมันแข็ง ทีนี้ตอนนั้นมาตักเอาด้วยในหม้อ
สวัสดีนะครับพี่น้องครับผม
เอาท่าพี่น้องเลยแซ่บ
วันนี้นะครับ
อาหารละค่ะ ยำน้ำบัง
อ๋อ โอ้ไข่หมองหนาต่ำเลยตัวนี้ จัดได้เลยครับเนี่ย
กินไหม
เอาเลยลูก ปลาไข่สองตัว
อืม
มักเลยเด้อแกงปีนะ
เสียงรถเลยคือดัง
ยังรถผู้สาวครับผม
ขี้แห้งแล้วน้ำฟง
ตอนแม่งดัก
แม่นลูก ขาแมงดา บางยาชื่อโอซิเคอร์พี่น้อง <laughs> ยำได้ก็มีหาดถ้วยมา แต่ว่าหอมแซ่บ
ใช่เตือนพอแล้ว
อืม ยำขาแมงดาก่อนนะพี่น้อง
อืม ยำแหลกๆเด้อ
หอมแซ่บ
เอาตอนไส้บัดนี้ครับ
กินเลย
มาติดตักออกมาจำ
เอาเลย จำใจกระเจียวนะจำ
แม่นครับมันแซ่บอีหลีครับ
ที่เด็ด
ขนาด เป็นผู้ขายแจ่วกินแจ่วกับความเกือบทุกมื้อครับผมบ่เคยเบื่อครับ เพราะว่ามันแซ่บครับ
อืม จำถึก <laughs> ขาแมงดา
ตอนไปต้มเสริม ปลาข้าวกับพอซิเจ้า อยู่ตรงนา
ค่ะพอพอ
แม่นลูก เจ้าแมงดาต้มเสือปลาหอม
พอเอาใส่เข้าไปเนี่ยพวกกินข้าวปลาอิหยังสิบ่มีเลยเดะ
ทั้งนี้ก็ไข่มันตัวนี้
หากินแต่ตอนหัวปี
ปีนี้ <clears throat> เขาเจ้าซื้อขายกันแพงบ่ครับ
สาวบาทเงินอยู่
อืมหัวหนึ่ง
แต่ละปี วัน
ก็ถือว่าแพงอยู่เนาะถ้าเทียบกัน ดีที่เรามีหัวปลีกินเอง
ต้องมาเอ็ด กับข้าวเอ็ดอาหารมันแซ่บเลยพี่น้องปีโป้นี่
หมกใส่โครงไก่
<laughs>
อยู่ขอนแก่นซื้อมาหมกละสิบบาทกินได้คาบเช้าคาบเที่ยง
คิดฮอด คิดฮอดหม้องทำงานบ่ครับชาย
ก็คิดอยู่นั่นล่ะ <laughs> จ้ะก็ไปบ่ได้แล้วจ้ะเดี๋ยวไทรอยด์สิขึ้นอีก
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมื้อนี้แกงปลาคอเซอร์สามปีครับปีโกยครับพี่น้องแซ่บขนาดครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเลย
แกงปี เอ๊ย แกงปลาใส่สามปีสามปอ
ได้การดีว่ะ
ไงจะบอกตัว